ว่ากันต่อวันนี้เบาๆครับผู้ชมครับอย่างที่บอกไป เริ่มเบาๆก็ต้องเรื่องนี้น้องไบรท์ เป็นกรณีที่กลุ่ม ขอทาน ข้ามชาติ ท่านผู้ชมบอกไหนว่าเบาเบาสิเพราะ เป็นภาพกลุ่มขอทาน ไปปาร์ตี้กัน 5-6 คนท่านผู้ชม คุณกันจอมพลังเนี่ยก็ได้รับภาพ เป็นขอทานข้ามชาติจากจีน ระบุข้อความว่าชีวิตมันช่างดีจริงๆเลิกงานขอทานและรวมตัวกันกินเบียร์สูบบุหรี่ปาร์ตี้ชนแก้วกันอย่างมีความสุข
ควักเงินกันออกมาเป็นปึกจ่ายค่าอาหารเป็นพันๆกินเสร็จก็เข้าพักที่โรงแรมเดือนละ 15,000 ชิวๆ
ตื่นมาก็ออกไปนั่งน่าสงสารพอกรุบกริบ
ตอนกลางคืนก็เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนๆต่อ
ท่านผู้ชมคุณกันไม่ลืมที่จะบอกว่าโปรดทำบุญอย่างมีสติ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของคุณท็อปวราวุฒิศิลปอาชาฝากบอก ถ้าจะทำบุญสถานสงเคราะห์มี
ค่ะ
นะนี่ ดูคลิปภาพใช่ไหม ขณะที่คุณกันถัดพงษ์ภูไพบูลย์เวชในเวลาต่อมา ได้ภาพมาแล้วมันติดใจ แกะรอยไปสินั่นน่ะ ปรากฏอยู่แถวหัวลำโพง โดยลงพื้นที่ย่านนั้น แล้วก็พบร้านอาหารแล้วก็แหล่งที่พัก ทั้งนี้ทั้งนั้น6 คน 1 ใน 6เป็นขอทานที่เคยถูกจับไปแล้วเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ คือมันจะมีคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายที่ดูอายุเยอะที่สุดนั่งนับเงิน แล้วก็จะมีผู้หญิงที่ลักษณะเหมือนเจ๊เป็นคนเก็บเงินสองคนเนี่ยร่างกายดูสมประกอบแขนขาปกติ พนักงานในร้านเนี่ยบอกว่าคนที่มีลักษณะเฮียกับเจ๊เนี่ยได้เงินเป็นแบงค์20มาก็จะมานับและจ่ายค่าอาหารประมาณ 2,000 ค่ะ
นั่น จ่ายเป็นแบงค์20เอามานับเป็น
ค่ะ
2,000 ท่านผู้ชม
แล้วก็ยังเห็นเงินในกระเป๋าเป็นแบงค์พันอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งพนักงานเขาบอกดูแล้วเนี่ยดีไม่ดีเป็นแสนนะคะ
เป็นแสนถ้าแบงค์พันแสนหนึ่งเนี่ยปึกแค่นี้เอง
ค่ะ
ท่านผู้ชมเรานึกออกใช่ไหม ปึกนิดเดียว ไม่ถึงข้อนิ้วก้อยเนี่ยแสนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ขณะที่ข้อมูลพบว่าบริเวณซอยใกล้เคียงกับสถานีรถไฟหัวลำโพงริมถนนมุ่งหน้าขึ้นทางด่วนนึกออกใช่ไหมว่าจะขึ้นทางด่วน ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นทางเข้าไปที่พักกลุ่มนี้ ใช้เป็นที่พัก รายวันก็คือละ300 ถึง 500แต่ถ้าพักรายเดือนก็ประมาณสักหลักหมื่น คุณการบอกไปสอบถามข้อมูลที่หอพักผู้ดูแลหอพักปฏิเสธจะให้ข้อมูล ทั้งนี้ทั้งนั้นรวบรวมข้อมูลอย่างที่บอกไป ท่านผู้ชม ส่งตำรวจ
กลุ่มนี้มี6คนแต่ที่เป็นข่าวแล้วโดนจับไป1คนคือคนที่แขนขาดอะค่ะ
อีก5 คนที่นั่งร่วมโต๊ะรวมถึงคนที่เป็นคนนับเงินยังไม่มีข้อมูลว่าหายไปไหน ท่านผู้ชมเสียงใคร คุณกันใช่ไหมฟังดู
แล้วเป็นบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับบรรยากาศคือมากินข้าวปาร์ตี้สังสรรค์กันดื่มเขาเรียกว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็น7-8 ขวดนะครับนะหลังจากทำงานตอนเช้าทำตัวน่าสงสารตอนกลางคืนออกมานั่งปาร์ตี้กันนะครับแล้วคนที่แขนกุดเนี่ย โอ้โหไม่น่าเชื่อขนาดแขนไม่มีแล้วท่านยังหยิบบุหรี่ขึ้นมาบุ๋ยๆเลยอ่ะสิ่งที่เราเนี่ยรู้เลยมากกว่าที่เราไม่เคยรู้มาก่อนก็คือ มันมีคนหนึ่งที่จ่ายเงินมาให้นะครับจ่ายเงินให้ก็คือเขาถือเงินจะเป็นคนที่ถือเงินมีกระเป๋าอยู่เป็นคนอายุเยอะนะครับแล้วก็จะรวมเงินของแต่ละคนอาจจะรวมเงินของแต่ละคนก็ได้นะเพราะว่าในกระเป๋าเนี่ย มีเงินแบงค์พันเนี่ยเป็นแสนในร้านเนี่ยเขาเห็นว่าโอ้โหในกระเป๋านี่ตรงมากมีเงินเป็นแบงค์พันเป็นแสนจ่ายแบงค์20อย่างเดียวเนี่ย 2,000 แล้วก็ห้องพักเนี่ยนะครับมีราคาตั้งแต่ที่ผมไปเช็คเนี่ย300ถึง500เดือนนึงเนี่ยก็ต้องมี10,000 กว่าบาทใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย
ขณะที่ร้านอาหาร ถามพนักงาน2คนบอก เคยเห็นขอทานกลุ่มนี้มานั่งกินอาหารที่ร้านลักษณะนี้ประมาณสักเดือน2เดือนก่อนครั้งเดียวนะ สั่งอาหารก็มูลค่าหลักพันน่ะ ลองนึกภาพต้มยำหม้อใหญ่ของทอดต่างๆแต่ที่สำคัญสั่งเบียร์หลายขวดมีการซื้อเหล้าจากร้านค้าใกล้เคียงมานั่งดื่ม คนพิการมือด้วนเนี่ยจุดบุหรี่สูบอีกต่างหาก เวลาตอนคิดเงินนี่จำได้เลยแปลกใจเอ๊ะ นับแบงค์20 2,000จ่ายเป็นค่าอาหาร เคยเห็นนั่งสำล้อมาลงบริเวณนี้เพื่อเข้าพักอยู่ใกล้ๆตรงนี้ แล้วก่อนหน้า เคยเอาเหรียญมาฝากให้ที่ร้านแลกเป็นแบงค์อีกต่างหาก
ค่ะ
ล่าสุดประมาณ1 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่พบแล้ว พบแค่รายเดียวที่มือขาดเมื่อประมาณ 4-5 วันก่อนที่จะถูกจับเนี่ย
คนจีนเป็นพูดภาษาจีนค่ะเขา
จีนจะ
พูดจีนกันทั้งแก๊งเลย
ใช่
พูดจีนหมดเลย
พูดไทยไม่ได้
เยอะไหมครับนั่งกันกี่คน
5-6 คน
เบียร์ค่ะแล้วก็เขาจะซื้อรีเจนซี่มาจากเซเว่น
อ่า
แล้วก็กินอาหารแบบก็กินสั่งอาหารเยอะหลายๆอย่างหลากหลายกันออกไป
สั่งต้มยำสั่งหมูกระเทียมราดสั่งอะไรพวกเนี้ย
ต้มยำชามใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมื้อใหญ่วันนั้นนะคะ
เหมือนสังสรรค์กัน
ล่าสุดคือกินมื้อใหญ่
นั่นแหละฮะท่านผู้ชม เบาๆ มันเหนื่อยนะ
ค่ะ
การไปนั่งแล้วต้องแสดงละครไปด้วยเนี่ย ท่านผู้ชม มันเหน็ดเหนื่อย ไอ้อะไรเย็นๆก็เควยมันก็จะหายเหนื่อยใช่ไหม หรือยังไง นี่เดี๋ยวตามกันดูเมื่อวานนี้ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเปิดแถลงครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
รับว่ามีขบวนการยกขยงเข้ามาหากินในประเทศไทย เห็นว่าคนไทยมีจิตใจที่เมตตา ตำรวจจับแล้ว7 คน ส่วนใหญ่เข้ามาอย่างถูกต้องในฐานะนักท่องเที่ยวเป็นวีซ่านักท่องเที่ยว อยู่ได้7 วัน ขณะที่จำนวนหนึ่งมาในวีซ่าประเทศอื่นกำลังตรวจสอบอยู่เพราะบางคนมาในวีซ่านักศึกษาน่าจะบอกให้
ใช่ค่ะคือ
ท่านว่ายังไงเหรอ
ถ้าโดนจับแล้วผลักดันออกนอกประเทศเนี่ยท่านบอกว่าคงต้องแบล็คลิสต์ในระบบเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าออกเป็นหลายสิบรอบต้องแบล็คลิสต์ไม่ให้กลับเข้ามาในประเทศได้อีกนะคะกรณีกลับมาซ้ำก่อนหน้านี้ท่านบอกเป็นไปได้ว่าอาจจะมาทางช่องทางธรรมชาติก็อาจจะเป็นช่องทางเพื่อนบ้าน
ทั้งนี้ทั้งนั้นยืนยันว่าต่อไปนี้เมื่อมีการจับกุมจะแบล็คลิสต์อย่างแน่นอน
ค่ะ
ส่วนประเด็นคนไทยที่เข้ามาอยู่ในขบวนการท่านผู้ชม กำลังขยายผลอยู่
เราก็มีการตรวจสอบในการเดินทางเข้าออกต่างๆ แล้วก็กำลังขยายผลในเรื่องของกลุ่มแก๊งต่างๆ ว่าเป็นลักษณะนั้นหรือไม่นะครับ การเข้ามาเป็นอย่างไร แล้วก็การดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเข้าออกเป็นอย่างไรเนี่ยกำลังดำเนินการอยู่ ถ้ากรณีที่มีความผิดแล้วก็มีการ ผลักดันแล้วนะครับ มันจะอยู่ในระบบของการขึ้นแบ็คลิสต์แต่ในกรณีของการกลับเข้ามาเนี่ยในระบบเนี่ยเขาไม่สามารถเข้าได้แน่นอน
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราตามดูกันต่อไป ทั้งสัปดาห์เลยเข้ามาปิดสัปดาห์ก็ต้องมีภาพปาร์ตี้สักนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
แสดงความเห็นเข้ามาผ่านหน้าจอเรื่องเล่าเช้านี้สักหน่อย
มีเสื้อยืดกรรมกรข่าว3รุ่นสีดำแบบที่พิยุทธ์ใส่อยู่จะมอบให้คุณผู้ชม5ท่านนะคะแจ้งข่าวบอกกล่าวแล้วอย่าลืมวงเล็บว่าแฟนข่าวด้วยค่ะ
เหมือนเช่นเคยนะครับสวัสดีคุณเอกราช
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หนุ่ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไงบ้างมีอะไร
ไม่เมื่อกี้อยากจะบอกว่าข่าวดีนะเมื่อกี้นี้
ทำไม
คือเราไม่เคยรู้เลยว่าหลังจากพวกเขาทำงานเสร็จเขาไปทำอะไรกันต่อ ใช่ไหม
เอา
เนี่ยเพิ่งจะได้เห็นเนี่ย
ปาร์ตี้ มันเหนื่อยนะ
ใช่มันต้องพักผ่อนหลังจากทำงานเสร็จ
คือนอกจากจะไปนั่งตามสะพานลอยใต้สะพานต้องเล่นละครไปด้วยนะ ใช่ไหม มันก็ต้องมาปลดปล่อยกันอ่ะ
นั่นน่ะสิ ฮะไป
นี่ผมจะบอกให้ สมัยผมเด็กๆแม่ผมขายของชำ ประจำเลย ขอทานเอาเหรียญมาแลก
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ คือณขณะนั้นมันไม่ได้เข้มข้นแบบยุคนี้สมัยนี้
ค่ะ
รู้แต่ว่ารวยนะ
แลกเหรียญเป็นแบงค์ใช่ไหม
ใช่ แต่ละวันเนี่ยวันหนึ่งยุคนั้นเนี่ยหลายร้อยนะ รวยนะ
เขาไม่ใช่ธรรมดา
แล้วดูแบงค์20แปลว่าคนไทยมีจิตใจ ให้แบงค์20นะ
ใช่ไม่ใช่ให้เหรียญนะคะให้แบงค์นะพี่หนุ่ย
คุณผมจะบอกคุณให้
ค่ะ
ขอทานตอนนี้ผู้ชมรู้สึกผมไหม ให้เหรียญบาทด่าเอานั้นในใจอย่างน้อยนะ
นี่ผมจะบอกคุณผมเคยให้แบงค์
เหรียญ 5มีค้อน
ผมเคยให้แบงค์ร้อยด้วยนะ
นี่
นั่นไง
ไม่มันอยู่ที่คนให้คือถ้าเรามีจิตใจเป็นกุศลอยากให้เขาให้ถูกไหมแต่ว่าคนที่แบบพิการจริงก็มีนะ
เอามีแต่กฎหมายเนี่ยไม่ให้ทำ
ใช่ไหมก็มีอยู่
เอาเถอะ
อ่ะไปดู
เคยให้ 100จริงๆเหรอ
เคยให้นะ